คุณกำลังรับฟัง MEA Station Podcast
สวัสดีครับเพื่อนพนักงานขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MEA Station Podcast ครับประจำวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับดีเจนัทเอ็มคันทองสุขครับอยู่กับเพื่อนๆพนักงานนะครับนำเอาข่าวสารและก็สาระดีๆมาฝากกับเพื่อนพนักงานเช่นเคยครับ และช่วงท้ายรายการนะครับเราก็ยังมีช่วงสนุกทุกสุขกับสมส.ครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง Deepfake AI ครับผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะคุ้นเคยกับไอ้เจ้าตัวนี้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันคืออะไรแล้วก็ส่งผลต่อความมั่นคงทางด้านสารสนเทศยังไงนะครับก็มาฟังกันในช่วงท้ายรายการนะครับแต่ก่อนอื่นเรามา อัปเดตข่าวสารที่เกิดขึ้นใน MEA กันก่อนครับช่วงนี้นะครับทางฝ่ายการแพทย์ก็ได้ร่วมกับสสส.เครือข่ายคนไทยไร้พุงนะครับจัดกิจกรรมที่เชิญชวนเพื่อนพนักงานมาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีกันนะครับหนึ่งในนั้นนะครับก็คือกิจกรรม MEA Fit from Home ครับมายืดเส้นยืดสายลุ้นรับของรางวัลผ่านกิจกรรมรักษาสุขภาพแบบออนไลน์กันครับซึ่งกิจกรรม MEA Fit from Home นะครับก็สมัครเข้าร่วมกิจกรรมง่ายๆเลยครับผ่าน LINE แอดเครือข่ายคนไทยไร้พุงนะครับสามารถไปสแกน QR Code ได้นะครับทางช่องทาง Line Official Account @MEA Family หรือว่า MEA Connect หรือว่าจะเป็น Smart Office ก็ได้นะครับเข้าร่วมกิจกรรมได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 11 มีนาคมนู่นเลยครับจากนั้นนะครับเมื่อแอด ไปที่ Line แอดของเครือข่ายคนไทยไร้พุงแล้วนะครับก็เลือกเมนูด้านล่างนะครับกดรับบัตรสะสมแต้มครับเพื่อสะสมแต้มผ่านกิจกรรมเพื่อสุขภาพครับผ่านทาง Facebook Live และทาง Facebook Group ของคนต้นแบบสุขภาพ MEA Team ดังนี้นะครับ จะมีตารางการถ่ายทอดสดกิจกรรมออกกำลังกายทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีเวลา 18:00 ถึง 19 น.ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมครับและวันนี้ครับก็มีการถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันแต่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมเรื่องอาหารนั่นเองสำหรับกิจกรรมเรื่องอาหารก็จะมีมาฝากกับเพื่อนพนักงานในทุกๆวันศุกร์ครับเวลาเดิม 18 น.ถึง 19 น.ด้วยกันนะครับหลังจากกิจกรรม Facebook Live นะครับจะมี QR Code ท้ายรายการครับนั่นแหละครับให้เพื่อนพนักงานสแกนเก็บคะแนนลงบัตรสะสมแต้มโดยการรับชม1ครั้งเท่ากับ1คะแนนนั่นเองครับซึ่งจะรวมในการรับชมนะครับทั้งสิ้น8คะแนนครับแล้วก็ไปตอบแบบประเมินความสุขและความเครียดนะครับผ่านทาง https://stresscheck.mea.or.th ครับหรือว่ามีลิงก์นะครับก็เข้าไปได้นะครับที่ Line Official Account @MEA Family MEA Connect หรือว่า Smart Office ก็ได้ครับ เมื่อตอบแบบสอบถามนะครับก็จะได้ อีก 12 คะแนน รวมทั้งสิ้น 20 คะแนนครับสำหรับพนักงานที่สะสมคะแนนบัตรสะสมแต้มนะครับครบ 20 คะแนนแล้ว สามารถแสดงบัตรสะสมแต้มจากไลน์ของท่านแหละครับแล้วก็รับของรางวัลที่ฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลการไฟฟ้านครหลวงได้เลยครับ นอกจากการแข่งขันในกิจกรรม MEA Fit from Home นี้แล้วนะครับชาว MEA ยังสามารถรับความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายจากการออกกำลังกายนะครับและความรู้เรื่องอาหารจากผู้เชี่ยวชาญด้วยครับใครยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มนะครับก็เสิร์ชเข้าไปใน Facebook ของท่านได้เลยครับว่าคนต้นแบบสุขภาพ MEA Team ครับแล้วก็กด ขอเข้าร่วมกลุ่มนะครับหรือว่ากดจอยครับซึ่งในกลุ่มก็จะมี สาระดีๆที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแล้วก็เรื่องของโภชนาการนะครับให้กับเพื่อนพนักงานได้อัปเดตกันครับ วันจันทร์นะครับจะเป็นความรู้เรื่องสุขภาพจิตวันพุธจะเป็นความรู้เรื่องออกกำลังกายและวันศุกร์จะเป็นความรู้เรื่องอาหารครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Health Agent ของหน่วยงานท่านเลยครับหรือที่ฝ่ายการแพทย์หมายเลขโทรศัพท์ 02 242 5037 02 242 5037 นะครับ มาถึงกันที่อีกหนึ่งข่าวครับ สำหรับข่าวนี้นะครับฝากมาจากสหภาพแรงงานการไฟฟ้านครหลวงครับได้มีการเปิดช่องทางใหม่ในการติดต่อสื่อสารรับเรื่องร้องเรียนให้คำปรึกษาทางด้านข้อกฎหมายครับเพื่อให้พนักงานเข้าถึงได้สะดวกและรวดเร็วโดยสามารถกรอกแบบร้องเรียนนะครับผ่านทาง Facebook ของสหภาพแรงงานการไฟฟ้านครหลวงนะครับติดต่อสอบถามที่ฝ่ายกฎหมายของสหภาพแรงงานการไฟฟ้านครหลวงครับหมายเลขโทรศัพท์ 0804403615 0804403615 ครับ นอกเหนือไปจากนี้นะครับทาง MEA ของเรานะครับก็ได้มีการรับเรื่องร้องเรียนของการทุจริตเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องเรียนแจ้งเบาะแสการทุจริตและประพฤติมิชอบที่มีข้อมูลแล้วหลักฐานเพียงพอนะครับซึ่งเรื่องร้องเรียนนะครับก็จะถูกบันทึกเข้าระบบ MEA Whistleblowing ครับสำหรับช่องทางในการร้องเรียนการทุจริตนะครับเพื่อนพนักงานก็สามารถนะครับ คลิกเข้าไปได้ที่ https://anticorruption.mea.or.th ครับเข้าได้ทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วก็อินทราเน็ตนะครับ หรือว่าจะร้องเรียนไปที่คณะกรรมการหรือผู้ว่าการก็ได้ครับหรือว่าจะร้องเรียนด้วยตนเองก็ได้เช่นเดียวกันครับจริงๆก็มีสายด่วนของรัฐบาลในการรับเรื่องนี้ด้วยนะครับโทรไปได้ที่ 1111 ครับสำหรับขั้นตอนการจัดการข้อร้องเรียนทุจริตนะครับผู้ร้องเรียนแจ้งเรื่องร้องเรียนนะครับสปท.ของ MEA จะพิจารณารับเรื่องครับแล้วก็จะแจ้งสายงานต้นสังกัดผู้ถูกกล่าวหาครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับจะดำเนินการภายใน7วันหลังจากที่ MEA ได้รับแจ้งเรื่องครับ จากนั้นก็ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงและทำการสืบสวนข้อเท็จจริงครับ รวมไปถึงรองผู้ว่าการต้นสังกัดนะครับของผู้ถูกกล่าวหารับทราบและสั่งการให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาครับ จาก ขั้นตอนแรกมาถึงตอนนี้นะครับจะใช้เวลาดำเนินการภายใน37วันครับจากนั้นนะครับทางฝ่ายกฎหมายจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนกลางและสรุปผลการดำเนินงานครับ และเราก็จะได้รับแจ้งจากทางสปท. MEA รับทราบผลการดำเนินการแล้วก็แจ้งมาอย่างผู้ร้องเรียนครับที่สำคัญที่สุดนะครับผู้แจ้งเบาะแสจะได้รับความคุ้มครองข้อมูลจะถูกปกปิดเป็นความลับสูงสุดครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้จากฝ่ายบริหารความเสี่ยงองค์กรด้วยครับ เอาละครับแล้วก็มาถึงช่วงสนุกทุกสุขกับสมส.แล้วครับอย่างที่เกริ่นไปช่วงต้นรายการเดี๋ยวนี้เราจะมาพูดกันเรื่องของ Deepfake AI เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมกันเลยครับ
สนุกทุกสุขกับสมส
จากที่ได้เกริ่นไปนะครับเรื่องของ Deepfake AI ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเล่นเจ้าตัวนี้มาแล้วบ้างอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับสำหรับ Deepfake AI ครับใครที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับ Deepfake ครับมาจาก2คำศัพท์ครับได้แก่ Deep Learning และ Fake ครับ โดย Deep Learning นะครับเป็นกิจกรรมชนิดหนึ่งของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI เนี่ยแหละครับที่จะทำหน้าที่เรียนรู้ข้อมูลบางอย่างและสามารถตัดสินใจกระทำบางอย่างโดยอิงจากฐานข้อมูลที่ได้เรียนรู้มาครับในกรณีนี้ก็คือการเรียนรู้อัตลักษณ์อาทิใบหน้าบุคคลรวมไปถึงรูปแบบการเคลื่อนไหวการพูดจาและน้ำเสียงครับเก็บบันทึกข้อมูลใบหน้าอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมเลยครับจากนั้นสามารถนำเสนอใบหน้าของบุคคลนั้นในรูปแบบต่างๆได้อย่างอิสระราวกับบุคคลนั้นกำลังปรากฏตัวและพูดอยู่หน้ากล้องจริงๆครับ Deepfake AI เนี่ยใกล้ตัวเรามากแค่ไหนนะครับก็ใกล้ตัวถึงชนิดที่ว่าแอปพลิเคชันกล้องต่างๆ ในโซเชียลมีเดียนะครับอาทิ Facebook หรือว่า Snapchat ก็มีฟังก์ชันนี้ให้กับผู้ใช้งานได้ลองทดลองหรือได้ลองเล่นกันบ้างแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็อาจจะเคยลองเล่นกันบ้างแล้วครับอย่าง Snapchat ที่เคยฮิตอยู่ช่วงหนึ่ง เป็นที่นิยมอย่างสูงในทุกเพศทุกวัยด้วยครับด้วยความน่ารักมุ้งมิ้งนะครับสามารถปรับแต่งใบหน้าให้เนียนใสหรือเอฟเฟกต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตาโตปากกว้างเติมหนวดเติมเคราจัดแต่งทรงผมหรือว่าลดอายุของเราก็ได้นะครับจะไปเป็นวัยรุ่นไปเป็นวัยเด็กอะไรแบบนี้ครับที่เคลื่อนไหวไปพร้อมกับคุณแบบเรียลไทม์ครับในขณะที่กำลังวิดีโอคอลกับฝ่ายตรงข้ามครับเทคโนโลยีดังกล่าวเป็นการทำงานของแอปพลิเคชัน เข้าร่วมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า Deepfake AI นั่นแหละครับ และกำลังเป็นที่จับตาของหน่วยงานด้าน Cyber Security ในสหรัฐอเมริกาด้วย เพราะอะไร เพราะมันอันตรายไงครับ รู้แบบนี้แล้วว่าจริงๆแล้ว ตัวเจ้า Deepfake AI ก็สามารถเลียนแบบอากัปกิริยาของเราได้เลยถูกไหมครับ เทคโนโลยี Deepfake กำลังพัฒนาขึ้นในอัตราเร่งครับ ต้องบอกแบบนี้สามารถลอกเลียนแบบอัตลักษณ์ของเป้าหมายและถ่ายทอดออกมาในรูปแบบใดๆได้อย่างอิสระในระดับที่ประสาทสัมผัสของมนุษย์ ตาดูหูฟังเสียงก็ไม่สามารถแยกแยะได้ครับ ว่าบุคคลตรงหน้าจอคือตัวจริงหรือตัวปลอมครับ ทางด้านคุณจอห์นวิลลาซีเนอร์นะครับแห่งสถาบัน Center of Technology อีกหนึ่งผู้เชี่ยวชาญที่กำลังศึกษาผลกระทบจากเทคโนโลยีนี้กล่าวต่อสื่อว่าในอนาคตการตรวจจับ Deepfake AI ต้องใช้ Deepfake AI ด้วยกันในการต่อสู้ไล่ล่ากันเท่านั้นครับ เพราะลำพังสายตาอย่างเราก็คงตรวจจับไม่ได้นะครับ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีเองมีประโยชน์ แล้วก็อาจจะนำมาซึ่งความไม่มั่นคงและความไม่ปลอดภัยกับตัวเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะใช้เทคโนโลยีเหล่านี้อย่างระมัดระวังด้วยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ MEA Station Podcast ประจำวันนี้ครับ เช่นเคยนะครับ ฟังสนุกทุกสุขกับสมส.จบแล้ว อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกตอบคำถามกันผ่านทางแอปพลิเคชัน MEA Connect ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกับ MEA Station Podcast ได้ใหม่ครับ วันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วขอตัวลาไปก่อน รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ